Yasuo Gangplank กำลังอาละวาดอยู่ตอนนี้ไหนๆก็สู้ไม่ได้ละเดี๋ยวผมพาเขาร่วมเริ่มจากบอร์ดต้นเกมจะหน้าตาแบบนี้ที่เวล6ผมจะ roll หา Gangplank 2ดาวเพื่อให้บอร์ดแข็งแล้วขึ้นไป roll ต่อที่เวล7ตัวหลักๆที่ roll หานอกจาก Yasuo Gangplank ก็ยังมีโคบุโกะครับเดี๋ยวเราจะเปิด4 Mentor ที่เวล7นี่แหละ roll ไปเดี๋ยวไลท์ก็โผล่มาเองโดยของหลัก Gangplank เนี่ยคือกุนซูคาเคน power up fix ไว้แค่แขนยาวนะครับหาให้เจอไม่งั้นอ่อนลงเยอะส่วนของยาโอผมขอกันตายดูดเลือดแล้วก็ power up ดุๆครับดุสุดน่าจะเป็นกดติดตามผมส่วน damage อีกชิ้นจะเป็นอะไรก็ได้เป็น IE จะดีสุดให้เป็นสายคีเพราะตัว3ดาว stat มันเยอะอยู่แล้วของแทงที่เหลือใส่โคบุโกะอย่าลืมตัดเกาะด้วยเดี๋ยวตีแทงไม่เข้าหลังจากบอร์ดฮีทให้เราขึ้นเวล8ไปเปิด Edgelord ให้ Yasuo ดีสุดจะเป็นโยเนะเพราะเราสามารถไปเวล9ใส่เซนหน้าเปิด5 Mighty Mech ได้ครับและการ position คือหัวใจหลักของ comp นี้เริ่มจากง่ายๆก่อนคือโคบุโกะกับ Yasuo เนี่ยจะไปเป็นแพ็คคู่อยู่ฝั่งเดียวกับ carry อีกฝ่ายเพื่อให้มีโอกาสไป stun หรือดีกว่าหน่อยเนี่ยคือโอโดดเข้าไปล้วงส่วน Gangplank จะแบ่งออกเป็นหลายสถานการณ์เริ่มจากถ้า carry อีกฝั่งเป็นเป้าเดียว Gangplank ก็จะเกาะติดกันไปเป็น3สหายแบบนี้ให้โคบุโกะโดนเล็งไปแล้ว Gangplank ยืนตีอยู่ข้างๆแบบนี้ Gangplank จะมีโอกาสยิงตัว damage หลักเขาง่ายกว่าแต่ถ้าเป็น LE ก็เอา Gangplank ลงมาอยู่ฝั่งตรงข้ามค่อยๆยิงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆไล่ไปครับหรืออีกวิธีง่ายๆเนี่ยคือเอาไปไว้ฝั่งที่ตัวแทงอ่อนจะได้ยืดแขนยาวไปไวๆส่วนเรื่อง augment ช่วงนี้คนเล่นเยอะ augment ที่ทำให้ roll hit ไวน่าจะดีสุด